นะครับเล่นกีฬานะครับ
เอาละครับเริ่มเริ่มสูสีขึ้นมาแล้ว
ไม่อยากเล่น
ตัวผู้เล่นเริ่มสูสีแล้ว
ไซส์ไงถ้ามันไซส์เดียวกันไม่เป็นไร
เออน่ะโอ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย เออ เอาเปิดโอกาสให้ลูกๆหลานๆได้มีโอกาสลงเล่นนะครับ
เอางี้เอางี้
แย่งกันอยู่นะครับลูกออกเส้นข้าง
เป็นตัวได้ได้บอกตัวนี้
ต่อให้กับไอ้ตัวเล็กนะครับทางด้านกลางขวาสับขาหลอกไปแล้วนะครับไปเองแล้วนะครับทะลุไปหน้าประตูเตะบอลนะครับโอ้ อ่าตอนนี้สูสีนะครับตัวนี้สูสี แล้วครับตอนนี้สวนสวรรค์ได้บอลออกด้านข้างนะโดนบัง ลูกออกเส้นข้างสุดนะครับ